นี่ครับข้าวมันไก่หนึ่งจานนะครับ น้ำจิ้มข้นๆเลยครับ น้ำจิ้มข้นๆราดลงไปเลยครับ นี่ครับสะใจถึงใจครับน้ำจิ้มเยอะๆครับ นี่ครับมาเด้อครับพี่น้องครับ กินข้าวมันไก่ด้วยกันครับ ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้จะพาพี่น้องมาเนี่ยข้าวมันไก่ครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยวเราเอาน่องไก่นะครับ ใช่น่องที่สะโพกนะครับ เราเอาไปต้มนะครับต้ม กับตักเอาน้ำต้มไก่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเนี่ยเป็นน้ำ หุงข้าวมันไก่แหมกำนะครับครับผมเดี๋ยวเอาไก่ไปต้มกันครับ นี่ครับตอนนี้เขาตั้งหม้อนะครับเอาน้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อนะครับ นี่ครับตอนนี้น้ำเขา